สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับหนังวันนี้นะครับเป็นหนังที่ชื่อภาษาไทยว่าล่าลัทธิอำมหิตภาษาอังกฤษว่า Apostle ครับเป็นหนังปี 2018 นะครับและก่อนที่จะไปฟังขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 1905 บนรถไฟสายหนึ่งซึ่งมีโทมัส ริชาร์ดสันเป็นอดีตมิชชันนารีที่ไม่เชื่อเรื่องความศรัทธาพระเจ้าอะไรเขาต้องการโดยสารบนรถไฟสายนี้เพื่อจะเดินทางไปยังเกาะห่างไกลแห่งหนึ่งในเวลส์ด้วยท่าทีที่รีบร้อนเขาอ่านจดหมายขอความช่วยเหลือจากเจนนิเฟอร์น้องสาวของเขาที่ถูกลักพาตัวและควบคุมตัวเพื่อเรียกค่าไถ่โดยลัทธิลึกลับนั่นทำให้โทมัสมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของน้องสาวตลอดทางโดยเขามีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดพอมาถึงท่าเรือโทมัสเอะใจตั้งแต่ผู้คุมเรือบอกให้ทิ้งของทุกอย่างไว้ที่นี่และเอาแต่ทรัพย์สินที่มีค่าติดตัวไปยิ่งทำให้โทมัสรู้สึกไม่ชอบมาพากลถ้าจะขึ้นเรือทำไมต้องทิ้งเครื่องใช้ส่วนตัวและเขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากใครบางคนอยู่ตลอดเวลาโดยเป้าหมายที่เขาต้องทำในตอนนี้คือจะต้องไม่โป๊ะว่าเขาเป็นพี่ชายของเจนนิเฟอร์โทมัสอาศัยจังหวะสลับเอกสารกับชายคนหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ใครรู้และแทรกตัวไปกับกลุ่มผู้โดยสารคนอื่นๆไปทั่ววันรุ่งขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งโทมัสสวมรอยเป็นผู้เปลี่ยนใจเลื่อมใสในลัทธิหนึ่งและเดินมาพร้อมๆกับผู้ที่เลื่อมใสคนอื่นๆโดยมีมัลคอมฮาวผู้ก่อตั้งลัทธินี้เพื่ออธิบายให้กับผู้มาเยือนที่นี่คือเอริสเดนห้ามนำหนังสือหรือข้อมูลใดๆเข้ามาที่เกาะแห่งนี้โดยเด็ดขาดโทมัสทำตามคำสั่งไปอย่างดีก่อนที่จะตามคนอื่นๆเข้าไปทุกๆคนมารวมตัวกันในโบสถ์โดยมีมัลคอมเป็นประธานในพิธีซึ่งมัลคอมได้เล่าเรื่องของเขาว่าเขาเคยถูกจับร่วมกับนักโทษอีก2คนซึ่งมีชื่อว่าแฟรงค์และควินพวกเขาหนีมาจากแผ่นดินใหญ่หนีการตามล่าจนได้มาเจอกับองค์เทพีที่อาศัยอยู่บนเกาะและองค์เทพีประทานพรให้พวกเขาเป็นตัวแทนเผยแพร่คำสอนให้ทุกคนที่มาที่นี่มีแต่ความสงบสุขดินแดนแห่งนี้คือดินแดนอิสระจะไม่มีการใช้เงินหรือเสียภาษีทุกคนจะอยู่ร่วมกันเหมือนพี่น้องนั่นทำให้ทุกคนที่อยู่ในโบสถ์ปรบมือในขณะที่คนอื่นปลาบปลื้มกับมัลคอมแต่โทมัสกลับไม่ดีใจเลยเพราะเขาต้องการอยู่สิ่งเดียวก็คือน้องสาวของเขาอยู่ที่ไหนเขาไม่ได้อยากรู้เรื่องความศรัทธาใดๆทั้งสิ้น หลังจากทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยมัลคอมแฟรงค์ควินได้จับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งมาสอบสวนที่โรงนาโดยผู้ชายคนนี้ถูกซ้อมจนสาหัสเพื่อเรียกค่าไถ่แต่ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่มีสักปอนด์เดียวและไม่รู้จักคนชื่อเจนนิเฟอร์ด้วยซ้ำนั้นทำให้มัลคอมอึ้งและรู้ว่าชายคนนี้ถูกจับมาผิดตัวแต่ชายคนนี้คือคนที่ถูกโทมัสสลับเอกสารตอนขึ้นเรือและควินก็ได้สังหารชายคนนี้ซะในเวลาค่ำโทมัสออกสำรวจรอบๆเกาะอย่างระวังตัวเพราะว่ามีข้อห้ามของลัทธิที่น่ากลัวสามารถทำให้เขาเสี่ยงที่จะคุยกับรากมะม่วงได้ทุกเมื่อ รวมถึงออกมานอกบ้านยามวิกาลในขณะที่โทมัสเข้าไปสอดส่องตามบ้านหลังอื่นๆ เห็นมัลคอมกำลังพาผู้หญิงมาที่ห้อง แล้วใช้มีดกรีดเลือดของเธอ และเหลือบไปเห็นบ้านของมัลคอมมีห้องใต้ดิน โทมัสสังเกตและเก็บข้อมูลต่างๆของมัลคอมเอาไว้ และจะรีบกลับไปที่ห้องพักก่อนที่จะมีใครเห็นเข้า และแล้วโทมัสก็พลาดท่าเมื่อฟีออนลูกสาวของมัลคอมเดินมาเห็นโทมัสเป็นจังหวะที่ฟีออนกำลังจะกลับบ้านพอดี โทมัสเห็นท่าไม่ดีรีบหลบ และเหลือบไปเห็นเจเรมี เด็กหนุ่มอีกคนมายืนรอใต้ต้นไม้ท่าทางเหมือนมาส่งฟีออนถึงบ้าน แล้วเจเรมีก็เป็นลูกชายของแฟรงค์ที่เป็นคนของมัลคอมเช่นเดียวกัน โทมัสเห็นปุ๊บแล้วก็มองคนขาด และเขามั่นใจว่าเจเรมีกับฟีออนมีความสัมพันธ์กัน โดยที่พ่อแม่ของทั้งสองไม่ได้รับรู้ เมื่อโทมัสกลับมาที่ห้อง เขาพบว่าหน้าห้องแต่ละคนมีแก้วใส่เลือด ที่แปลกใจเพราะห้องของโทมัสมีเพียงแก้วเปล่า โทมัสรีบรินเลือดใส่แก้วของตัวเอง แล้วรีบกลับเข้าห้องก่อนมีใครสงสัย จังหวะเร่งรีบทำให้โทมัสโดนกุญแจบาดมือและทำตกพื้น และเลือดก็หยดลงพื้น แต่ทิศทางของเลือดมันไหลทางร่องไม้ เผยให้เห็นหน้าใครบางคนที่กำลังกินเลือดตามร่องนั้นอยู่ วันต่อมาเจเรมีมาปลุกโทมัสให้ไปทำงาน และเข้ามาเสนอตัวเพื่อเป็นลูกน้องของโทมัส เพื่อไม่ให้โทมัสเปิดเผยความลับของเจเรมี ซึ่งโทมัสมองหน้าเจเรมีด้วยสีหน้าคิดหนัก และไม่รู้ว่าจะคุ้มไหม เขาจึงนำสร้อยล็อกเก็ตรูปเจนนิเฟอร์ให้เจเรมีดู เพื่อที่จะให้ช่วยตามหาเธอ แต่เจเรมีเมื่อเห็นรูปเจนนิเฟอร์นั้น สีหน้าของเขาตกใจเหมือนกับกลัวความตายขึ้นมา นั่นทำให้โทมัสมีไพ่เหนือกว่าที่เขากุมความลับของเจเรมี เด็กหนุ่มยอมจำนนแล้วเล่าเรื่องให้โทมัสฟัง เจเรมีเล่าว่าก่อนนี้มีความแห้งแล้ง และสัตว์ต่างๆ ไม่สามารถสืบทอดทายาทได้เหมือนปกติ เมื่อเดือนก่อนเจเรมีไปขโมยอาหารจากแผ่นดินใหญ่ ซึ่งแผ่นดินใหญ่ก็คือบริเตนใหญ่ในยุคนั้น เขามากับแฟรงค์แล้วก็ไปเจอกับเจนนิเฟอร์ ซึ่งเธอมีชาติตระกูลดี เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย จึงตั้งใจจะเรียกค่าไถ่ เจนนิเฟอร์หวาดกลัวสุดขีดแต่หนีไม่ได้ แต่ไม่มีสมาชิกครอบครัวคนไหนมาไถ่ตัวเธอเลย พอโทมัสได้ฟังเขาก็เดือดกว่าเดิม อีกฟากของหมู่บ้าน ฟีออนกับแอนเดรียลูกสาวของมัลคอมกำลังตากผ้า สองสาวสนทนากัน ซึ่งฟีออนมีสีหน้ากังวล เธอบอกกับแอนเดรียว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ แอนเดรียพอรู้ว่าพ่อของเด็กคือใคร เธอรับปากฟีออนว่าเธอจะเก็บไว้เป็นความลับ และขอให้เธอสบายใจได้ มัลคอมกับสมาชิกคนอื่นๆได้ข่าวว่ามีคนนอกที่เข้ามาที่เกาะแห่งนี้ จึงเรียกให้สมาชิกใหม่มาเข้าพบ นั่นทำให้มัลคอมเค้นทีละคน ชักมีดมาเพื่อจะเล่นงานมัลคอมด้วยสายตาที่เคียดแค้น แต่โทมัสช่วยมัลคอมไว้ได้ จนได้รับบาดเจ็บ แล้วสมาชิกใหม่คนนั้นก็ถูกสังหาร เหตุการณ์นี้ทำให้มัลคอมมองท่าทีของโทมัสเปลี่ยนไป เป็นแววตาแห่งความเชื่อใจแทน มัลคอมเป็นห่วงโทมัส จึงพาโทมัสไปทำแผลที่บ้าน ซึ่งแอนเดรียก็มาที่บ้านมัลคอม เธอทำหน้าที่ปฐมพยาบาล และมีท่าทีหวั่นไหวในตัวโทมัส ตกค่ำที่มัลคอมยืนถือคบเพลิงตะโกนเรียกใครสักคน โดยใช้เจนนิเฟอร์เป็นเครื่องมือ คือเขาใช้เจนนิเฟอร์ที่มีสภาพร่างกายทรุดโทรมแห่ประจานไปทั่วรอบเกาะ เจนนิเฟอร์น้ำตาไหลพรากด้วยความกลัว เธอถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎลัทธิ ซึ่งเธอถูกประจานทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของเธอแม้แต่น้อย โทมัสเห็นสภาพของเจนนิเฟอร์ เขาก็แทบคุมอารมณ์ไม่อยู่ และเขาเกือบเปิดเผยว่าเขาเป็นพี่ชายเจนนิเฟอร์ ในวันรุ่งเช้าที่เลวร้ายของเจนนิเฟอร์ เธอถูกล่ามโซ่ใต้รูปปั้นเทพี พร้อมกับสีหน้าที่อิดโรยเธอยังถูกเด็กๆในหมู่บ้านใช้ไม้แกล้งเธอต่างๆนานาแต่เธอก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เพราะผู้คุมสั่งห้ามไว้พอแอนเดรียมาเห็นเข้าจึงใช้อำนาจของลูกสาวเจ้าลัทธิสั่งห้ามเด็กพวกนั้นกลั่นแกล้งเจนนิเฟอร์อีกต่อไปทำให้เด็กพวกนั้นยอมถอยและแอนเดรียก็เอาอาหารมาให้เจนนิเฟอร์ฟินแอบดูฟิออนเข้าห้องน้ำซึ่งเขาแอบมองท่าทางลูกสาวแปลกๆเธอกำลังใช้สิ่งของบางอย่างสอดเข้าไปใต้กระโปรงนั่นทำให้รู้ว่าฟิออนกลัวความผิดเรื่องตั้งครรภ์แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องฟิออนในเวลาเดียวกันมัลคอมกับควินปรึกษากันว่าจะจัดงานเลี้ยงบนเกาะเพื่อจะใช้โอกาสนี้ค้นห้องทุกคนที่เป็นที่น่าสงสัยเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจเรมีกับโทมัสวางแผนเพื่อจะทำบางอย่างในงานเลี้ยงเช่นเดียวกันงานเลี้ยงเริ่มขึ้นเป็นการฉลองในหมู่บ้านแอนเดียเข้ามาหาโทมัสด้วยความสนใจเธอชักชวนโทมัสเข้ามาเต้นรำด้วยกันแต่โทมัสก็ปฏิเสธเพื่อที่เขากับเจเรมีจะได้ทำตามแผนที่วางไว้คือพวกเขาตั้งใจว่าจะแอบเข้าไปที่ห้องใต้ดินของบ้านมัลคอมโทมัสพยายามจะทุบอิฐเพื่อให้ทะลุไปข้างบ้านส่วนมัลคอมกับควินก็ไปค้นที่ห้องของโทมัสเหมือนกันจนพวกเขาเห็นแผนผังของเกาะที่โทมัสวาดไว้และมัลคอมก็รู้ทันทีว่าโทมัสต้องมาเอาตัวเจนนิเฟอร์กลับไปและโทมัสก็เข้าไปที่บ้านของเขาเช่นกันจึงสั่งให้แฟรงค์รีบตามโทมัสก่อนที่โทมัสจะไปล่วงรู้ความลับบางอย่างที่บ้านของเขาพอแฟรงค์จะไปตามล่าโทมัสที่บ้านของมัลคอมเขาลากคนบางคนออกจากห้องใต้ดินได้แต่คนที่ลากออกมาไม่ใช่โทมัสแต่เป็นเจเรมีลูกชายของเขาแฟรงค์เห็นท่าจะไม่ดีจึงบอกให้เจเรมีหนีไปเพราะเขารู้ว่าลูกชายของเขาร่วมมือกับโทมัสนั่นเองโทมัสเข้ามาทะลุอีกห้องได้สำเร็จจนพบว่าในห้องใต้ดินมีอุโมงค์อยู่ที่สามารถทะลุไปอีกที่หนึ่งได้เขาเดินมาเรื่อยๆจนเจอกับประตูทางออกแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ดักรออยู่หน้าประตูนั่นก็คือมัลคอมกำลังชักปืนจ่อพร้อมลั่นไกเพื่อปลิดชีพโทมัสอยู่ด้านนอกโทมัสเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนีทางปล่องระบายน้ำปล่องระบายน้ำนั้นแท้จริงก็คือเลือดมนุษย์เพื่อเอาไว้หล่อเลี้ยงองค์เทพีนั่นเท่ากับว่าองค์เทพีที่เป็นต้นกำเนิดลัทธิได้รับความอุดมสมบูรณ์โดยการสังเวยเลือดและเขาเผชิญหน้ากับหญิงชราที่ไหลมากับช่องระบายเลือดด้วยหน้าตาที่น่ากลัวและมีเสียงกรีดร้องที่หวีดแหลมโทมัสรีบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจนมาโผล่ที่อุโมงค์ของอีกฝั่งและหนีไปยังอุโมงค์ที่มีเครื่องหมายเป็นรูปเทพและตรงกลางมีสัญลักษณ์ประหลาดเต็มไปหมดมัลคอมไปเยี่ยมโรงนาแห่งหนึ่งเพื่อต่อว่าองค์เทพีหญิงชราซึ่งจริงๆแล้วก็คือเทพแห่งเกาะถูกขังไว้ในรากต้นไม้เขาตำหนิที่เธอปรากฏตัวต่อโทมัสก่อนจะเอามีดกรีดเลือดป้อนให้และบอกกับเทพีว่าเลิกวางยาพืชผลได้แล้วหากไม่ทำให้เกาะอุดมสมบูรณ์จะไม่ป้อนเลือดให้เธอกินอีกนั่นทำให้พืชที่กักขังเธอบานสะพรั่งเป็นจังหวะเดียวกันกับผู้ที่ดูแลองค์เทพีลากเหยื่อมาที่นี่แอนเดรียเข้ามาเห็นโทมัสที่นอนเอาแรงอยู่ในอุโมงค์เธอมั่นใจว่าโทมัสมาตามหาเจนนิเฟอร์แน่ๆเธออยากช่วยเขาและเอาชุดมาให้เขาเปลี่ยนเธอพาเขาไปที่เพิงในทุ่งข้าวสาลีเพื่อซ่อนตัวซึ่งก็มีแค่เธอกับเจเรมีเท่านั้นที่รู้เขาบอกแอนเดรียว่าเขาเป็นมิชชันนารีคริสเตียนและเนื่องจากเป็นมิชชันนารีนำศาสนาคริสต์มาเผยแพร่สู่ประเทศจีน เขาถูกกองทัพจักรวรรดิจีนจับตัวไปทรมาน โทมัสอ้อนวอนพระเจ้าสุดชีวิต เขาถูกจับไปเป็นเชลยและถูกแท่งร้อน ประทับตาบนหลังของเขาเป็นรูปไม้กางเขน และนี่เองทำให้เขาสูญเสียศรัทธาในพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ช่วยพวกเขาให้เจอทางรอดนั่นเอง มัลคอมมาหาแฟรงค์ถึงที่บ้าน ซึ่งในบ้านของแฟรงค์ก็ไม่เห็นข้าวของเหลือสักชิ้นในบ้าน ซึ่งเป็นจังหวะที่แฟรงค์ไปเตรียมเรือเพื่อจะไปแผ่นดินใหญ่ ระหว่างที่แฟรงค์ขนของอยู่นั้น มัลคอมเข้ามาดูเพื่อโน้มน้าวใจให้แฟรงค์อยู่ต่อ แฟรงค์ปฏิเสธ เพราะลัทธินี้ไม่มีเครดิตพอที่จะเชื่อถือได้ แม้แต่ทรัพยากรที่จะจ่ายค่าบูชายัญสัตว์อย่างต่อเนื่อง และทุกคนกำลังจะอดตาย เพราะความอุดมสมบูรณ์ของเกาะกำลังจะไม่เหลือ แต่ที่แฟรงค์ตอบเช่นนั้น เพราะเขาห่วงเจเรมีลูกชายของเขาที่เป็นกบฏ ถ้าถูกจับได้จะต้องคุยกับรากมะม่วงสถานเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่คนที่เป็นพ่อกังวลอยู่ เจเรมีจะพาฟิออนหนีไปด้วยกัน ฟิออนตอบตกลงพร้อมกับเปิดเผยให้เจเรมีรู้ว่าเธอท้อง นั่นทำให้ทั้งคู่ดีใจมาก และทั้งคู่ก็วางแผนที่จะหนีตามกัน จู่ๆเจเรมีบอกให้ฟิออนรอสักครู่ก่อน เพื่อจะเอาของขวัญมาให้ ฟิออนตอบตกลง แล้วเจเรมีก็ไปหยิบของขวัญมาให้เธอ ทันใดนั้นเอง ควินเข้ามาที่บ้านและรู้ความจริงเรื่องฟิออน จึงสังหารฟิออนทันที พอเจเรมีมาถึงบ้านฟิออนถึงกับใจสลาย เจเรมีรู้ว่าควินเป็นคนทำร้ายเธออย่างทารุณ ควินทำเพราะรับไม่ได้ที่ลูกสาวตัวเองท้อง และเจเรมีก็คือคนต่อไปที่ควินจะเล่นงาน เพราะเขาเป็นคนทำลูกสาวของตัวเองท้อง เจเรมีแค้นใจมาก จึงเข้าไปเช็คบิลควินหลายหมัด และควินก็กระเด็นออกมานอกบ้านในสภาพเลือดตกยางออก ตะโกนว่าเจเรมีถูกทำร้าย พร้อมใส่ร้ายเจเรมีในข้อหาฆาตกรรมฟิออน พอเจเรมีออกมาอธิบายเพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเอง คดีกลับพลิก ไม่มีใครฟังเขาพูด เพราะทุกคนหลงเชื่อคำพูดของควินไปที่เรียบร้อยแล้ว เจเรมีไม่สามารถพูดอะไรได้ จึงรีบวิ่งหนีไป นั่นทำให้แอนเดรียกับโทมัสเห็นภาพนั้นด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เจเรมีวิ่งกลับมาที่ลับที่แอนเดรียกับโทมัสอยู่พอดี ทำให้โทมัสถูกจับกุม และเจเรมีถูกล็อกไว้ที่แท่นประหาร โดยมีควินเป็นผู้นำในการประหารครั้งนี้ ด้วยอาการสติแตก ควินตีหน้ามึนเรียกมัลคอมว่าเป็นผู้เผยพระวจนะเท็จ และเรียกร้องให้เขาพิสูจน์ตัวเอง ด้วยการประหารโทมัส แถมพูดว่าเขาจะเป็นผู้นำลัทธิแห่งนี้ด้วยตัวของเขาเอง จึงใช้พิธีกรรมชำระล้าง โดยตรึงร่างเจเรมีบนแท่นคนบาป เพื่อสังหารเจเรมีในที่สาธารณะ โดยการเจาะรูด้านหลังศีรษะของเขา เจเรมีร้องขอชีวิตสุดกำลัง แอนเดรียขอร้องให้ควินหยุดการกระทำเลวร้ายนี้ คนที่มีสิทธิ์สั่งได้ก็คือพ่อของเธอเท่านั้น แต่ควินไม่สนใจคำขอของแอนเดรีย และประหารเจเรมีจนตาย บนแท่นคนบาปด้วยสภาพสยดสยอง พอแฟรงก์กับมัลคอมมาถึงและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แฟรงก์โกรธแค้นกับการตายของลูกชายอย่างมาก แฟรงก์ทนไม่ได้จึงใช้ปืนไล่ยิงลูกน้องของควิน ทำให้ลูกน้องและสาวกวิ่งหนีแทบกระเจิง ทำให้โทมัสสามารถหลบหนีไปได้ แฟรงก์และโทมัสหนีและมาถึงที่โรงนาที่เทพีถูกคุมขัง แฟรงก์เข้ามาโดยตั้งใจที่จะฆ่าเทพี แต่แฟรงก์ถูกฆ่าโดยร่างที่สวมหน้ากากเป็นผู้ดูแลเทพี ซึ่งโทมัสเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พอมีคนตามมาติดๆจึงรีบซ่อนตัวหลบในใต้ดิน ก่อนที่ควินจะเห็นเข้า ควินกับมัลคอมเห็นแค่ศพแฟรงค์ที่ถูกจัดการเท่านั้น มัลคอมบอกให้ควินหยุดเดี๋ยวนี้ แต่ควินตีมึนไม่สนคำทัดทานใดๆ และต้องการทำทุกอย่างเพราะความโง่ครอบงำ ทั้งสองเถียงกันอยู่นาน ควินยิงเข้าไปที่มัลคอมหนึ่งนัดเพื่อตัดความรำคาญออกไป เมื่อโทมัสแอบผ่านมาที่ห้องเทพี เขาพบว่าเจนนิเฟอร์ยังมีชีวิตอยู่ แต่ถูกมัดตัวอยู่ในกระสอบ โทมัสเข้าไปช่วยน้องสาวออกมาจากกระสอบ เขากอดเจนนิเฟอร์ด้วยความดีใจ ขณะที่เขาปล่อยเธอ เขาก็หมดสติไป โดยใครบางคนทำร้ายเขาจนสลบ เมื่อโทมัสรู้สึกตัว เขาพบว่าตัวเองถูกล่ามไว้กับโต๊ะบดเนื้อ ด้วยตะขอที่ฝังอยู่ในมือและขาของเขา มันตั้งใจจะบดร่างของเขาให้แหลกเหลว โทมัสไม่ยอมแพ้ เขาสู้และสลัดพันธนาการรอบตัว และจัดการกับผู้ดูแลเทพีที่รับคำสั่งจากควินได้ทันควัน แต่เขาก็ต้องแลกกับการเสียมือหนึ่งข้างไป จากนั้นโทมัสก็มุ่งหน้าไปทางองค์เทพี ซึ่งองค์เทพีบอกว่าเธอรอเขามานานแสนนาน เธอทรมานมากเหลือเกิน ช่วยปลดพันธนาการให้เธอไปจากที่นี่เสียที เธอจึงนำมือสองข้างมาแตะที่ศีรษะโทมัสเพื่อเล่าความจริง ย้อนกลับไปในอดีตที่มัลคอม ควินและแฟรงค์ได้มาเจอองค์เทพีที่อยู่บนเกาะนี้ พวกมันจับเทพีมัดเอาไว้กับรากไม้ ซึ่งเธอไม่ได้อยากอยู่ที่นี่เลย พวกมันเอาเลือดกระต่ายให้เธอกิน ปรากฏว่าพืชผลงอกงาม ดอกไม้เบ่งบานออกมา และนี่คือเหตุผลที่มันเอาเลือดมาสังเวยให้เธอเพราะสิ่งนี้ หลังจากนั้นเมื่อไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เนื่องจากถูกฆ่า จึงใช้เลือดมนุษย์เข้ามาแทน เพราะว่าไม่มีความอุดมสมบูรณ์อะไรอีกต่อไป แม้แต่สัตว์ก็ไม่สามารถสืบเผ่าพันธุ์ได้ตามธรรมชาติ เทพีบอกเรื่องราวของเธอกับโทมัส เกี่ยวกับลัทธินี้ และขอร้องให้เขาปล่อยเธอเป็นอิสระ เขาทำตามความปรารถนาของเธอด้วยการเผาเธอโดยไม่ลังเล โดยการราดน้ำมัน แล้วจุดไฟเผาเข้าที่รากไม้ นั่นทำให้เทพีหลุดพ้นจากการจองจำตามปรารถนาของเธอ ควินจับตัวแอนเดียกับเจนนิเฟอร์ไปที่โบสถ์และเปิดเผยความเลวร้ายทุกอย่างที่กระทำและมันต้องการฆ่าเธอกับเจนนิเฟอร์ด้วย โทมัสเข้าไปช่วยสองสาวและจัดการกับควิน แต่โทมัสก็บาดเจ็บ และควินก็จบชีวิตด้วยน้ำมือโทมัส หมู่บ้านยังถูกไฟไหม้ขณะที่ชาวบ้านหนีไปลงเรือเพื่อเอาชีวิตรอด โทมัส แอนเดรีย และเจนนิเฟอร์รีบหนีออกจากที่นี่ โดยไฟมาลุกลามอย่างรวดเร็ว และโทมัสมีบาดแผลถูกแทงอย่างหนัก เขาพาเจนนิเฟอร์และแอนเดรียไปที่เรือก่อน ก่อนที่เขาจะทรุดตัวลง เขากล่าวคำอำลาเจนนิเฟอร์และแอนเดรียในขณะที่พวกเขาหลบหนี บอกให้แอนเดรียกับเจนนิเฟอร์หนีไปก่อน ถ้าช้ากว่านี้เรืออาจจะไม่รอ ตอนนี้ศรัทธาของเขาฟื้นคืนมาแล้ว เจนนิเฟอร์เสียใจมากจึงโอบกอดพี่ชาย และแอนเดรียพาเจนนิเฟอร์หนีออกจากเกาะได้สำเร็จ โทมัสนอนรอวันที่ชีวิตของเขาจะดับลง เขาเหลือบเห็นมัลคอมที่ได้รับบาดเจ็บ มองเรือที่พายออกไปอย่างสิ้นหวัง และสังเกตเห็นว่าเมื่อโทมัสเลือดไหลลงบนพื้น พืชพันธุ์รอบตัวเขาก็เติบโตและซึมซับภายในร่างกายของเขา รากไม้ชอนชัยไปทั่วร่าง งอกออกมามากมาย ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นรูปร่างและสีเดียวกับองค์เทพี ซึ่งบ่งบอกถึงการเกิดใหม่ของเขา ในฐานะผู้พิทักษ์คนใหม่ของเกาะ ประหนึ่งว่าโทมัสคือตัวตายตัวแทนขององค์เทพีนั่นเอง แล้วหนังก็จบลงครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่อง Apostle นะครับ ก็เป็นเรื่องของคนที่หมดศรัทธาแล้วก็ต้องไปช่วยน้องสาวของตัวเอง จากการถูกลักพาตัวไปนะครับเขาผ่านการเอาตัวรอดหลายอย่างมากแต่สุดท้ายชีวิตของเขาก็ต้องจบลงที่เกาะนั้นปล่อยให้น้องสาวที่เขาช่วยชีวิตได้มีชีวิตต่อส่วนตัวเขาก็อยู่เป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ในเกาะแห่งนี้ดูในเรื่องช่วงกลางๆนะครับเราอาจจะคิดว่านี่เป็นลัทธิประหลาดแต่ตอนท้ายของหนังกลับทำให้เราเข้าใจและมองเห็นว่าจริงๆแล้วความเชื่อในลัทธิประหลาดนี้มันก็ดูมีมูลความจริงอยู่หรือว่าเทพีนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เพื่อนๆชมแล้วคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับก่อนจากการขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปสวัสดีครับ